สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันพุธที่ สอง สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ท่านอายหรือว่ากลัวที่จะประกาศตัวไหมว่าท่านเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว ท่านเป็นคริสเตียนที่ติดตามพระเยซูแล้ว ท่านอายหรือเปล่านะคะ ท่านกลัวที่คนอื่นจะล้อเลียนหรือดูถูกท่านหรือเปล่าว่า เมื่อท่านกลัวว่าครอบครัวของท่านที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้านั้นจะปฏิเสธและก็ข่มเหงท่าน ท่านกลัวคนเหล่านั้นที่จะดูถูกท่านหรือเปล่า คำถามเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราจะต้องมาดูว่ามันมีผลไปถึงชีวิตบั้นปลายของเราด้วยนะคะ แล้วก็ทุกๆวันของเรา เรามาใคร่ครวญว่าชีวิตของเราเป็นการยืนยันไหมว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าที่ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าอยู่ เรื่องราววันนี้วันนี้เรามาเรียนรู้จากชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโยเซฟนะคะ เขาเป็นชาวอาริมาเธีย เรื่องราวของเขาถูกบันทึกไว้ในพระกิตติคุณสี่เล่มด้วยกันเลยนะ แต่วันนี้กาญจนาจะนำมาเป็นอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบเก้า ข้อที่ สามสิบแปด ถึง สี่สิบสอง ซึ่งมีใจความว่า หลังจากนี้โยเซฟชาวอาริมาเธียซึ่งเป็นสาวกลับๆของพระเยซู เพราะเขากลัวพวกยิวก็ได้ขอพระศพพระเยซูจากปีลาตและปีลาตก็ยอมให้ โยเซฟจึงมาอัญเชิญพระศพของพระองค์ไป ฝ่ายนิโคเดมัส ซึ่งตอนแรกไปหาพระองค์ในเวลากลางคืนนั้นก็มาด้วย เขานำเครื่องหอมผสมคือมดยอบกับกฤษณาหนักประมาณ สามสิบ กว่ากิโลมาด้วย เขาอัญเชิญพระศพพระเยซูลงมา เอาผ้าป่านกับเครื่องหอมพันพระศพนั้นตามธรรมเนียมฝังศพของพวกยิว ในตำบลที่พระองค์ถูกตรึงที่กางเขนนั้นมีสวนแห่งหนึ่ง ในสวนนั้นมีอุโมงค์ฝังศพใหม่ที่ยังไม่ได้ฝังศพผู้ใดเลย เพราะวันนั้นเป็นวันเตรียมของพวกยิว และเพราะอุโมงค์นั้นอยู่ใกล้ เขาจึงบรรจุพระศพของพระเยซูไว้ที่นั่น การเป็นสาวกที่ไม่กล้าเปิดเผยตัวจะไม่มีทางที่จะได้พบสันติสุขในพระเยซูคริสต์เจ้าเลยนะคะ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่โยเซฟชาวอาริมาเธีย เขาเป็นคนรวยในพระพระกิตติคุณมัทธิวบอกเราอย่างนั้น เขารอคอยอาณาจักรของพระเจ้า และอาริมาเธียก็เป็นเมืองที่ตั้งห่างไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงเยรูซาเล็ม ซึ่งมีความไกลประมาณ ยี่สิบ ไมล์นะคะ แม้ว่าเขาจะเป็นสา-ส-สมาชิกของสภาซานเฮดริน แต่เขาก็เป็นคนที่ดีและก็ชอบธรรมในสายพระเนตรพระเจ้า ไม่ได้ยอมเห็นแก่ สิ่งต่างๆที่เป็นไปตามการประชุมลงมตินั้น และการกระทำของโยเซฟก็เป็นสิ่งที่พระเยซูมองว่าเขาเป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูจริงๆ โยเซฟได้รับอนุญาตให้ฝังพระศพของพระเยซู และเขากับชายที่มีอิทธิพลอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่านิโคเดมัส ก็ช่วยกันจัดการเรื่องพระศพของพระเยซูนะคะ เครื่องหอมผสมคือมดยอบกับกฤษณาหนักประมาณ สามสิบ กิโลกรัมนั้นเป็นเครื่องหอมจำนวนมาก เครื่องหอมนี้ได้ใช้สำหรับเตรียมศพสำหรับฝัง และในตอนนั้นชายทั้งสองคนที่เคยเป็นสาวกลับๆก็เริ่มที่จะแสดงตัวแล้วนะคะ เมื่อโยเซฟนำร่างของคนที่ท่านรักลงมาจากกางเขน และนำไปฝังที่อุโมงค์ ใหม่ของตนเองในเวลานั้นนะคะ จิตใจของท่านก็คงจะทุกโศกยิ่งนัก ท่านเป็นทุกข์พร้อมกับคนอีกมากมายที่โศกเศร้าเสียใจไปกับองค์พระเยซูคริสต์ที่สิ้นพระชนม์แล้วในวันนั้น พระศพของพระเยซูถูกฝังไว้ในอุโมงค์ฝังศพใหม่ในสวนส่วนตัวนะคะ ไม่ได้เป็น เป็น เป็นอุโมงค์ที่ฝังรวมกันกับท่านอื่นๆ และอุโมงค์นี้เป็นอุโมงค์ใหม่ของโยเซฟเอง ซึ่งท่านได้สกัดจากหินออกมาเพื่อฝังตัวของท่านเอง ในพระธรรมอิสยาห์นะคะ บทที่ ห้าสิบสาม ข้อที่ เก้า ก็ได้พยากรณ์แบบนี้ไว้บอกว่า พระเมสสิยาหรือผู้รับใช้ที่ทนทุกข์นั้น แม้ว่ามนุษย์จะถูกดูถูกและก็เป็นปฏิเสธท่าน แต่ตัวของพระเยซูนั้นก็อยู่กับคนร่ำรวยในความตายของพระองค์ หมายถึงว่าพระเยซูแม้ว่าจะถูกปฏิเสธด้วยคนมากมายไม่ยอมรับว่าพระองค์นั้นเป็นพระคริสต์หรือเป็นพระเมสสิยา แต่การตายของพระองค์นั้นก็ถูกฝังพร้อมกับคนรวยนะคะ ในสถานที่ของเอ่อเจ้าของคนนี้ที่มอบหลุมฝังศพของตัวเองให้พระเยซูฝังข้างใน และโยเซฟเป็นหนึ่งในสาวกที่ติดตามพระเจ้า ที่เป็นส่วนหนึ่งจะทำให้คำพยากรณ์ของอิสยาห์นั้นสำเร็จลงด้วยดี และเป็นคนหนึ่งที่เป็นพยานความจริงว่าพระเยซูนี้ ที่เป็นพระบุตรของพระเจ้าที่เป็นมนุษย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นพระองค์ได้ตายจริง เพราะว่าพระเยซูกับนิโคเดมัสได้ฝังพระองค์ด้วยตัวของพวกเขาเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นถึงการอัศจรรย์ใจ ไม่มีใครสามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าพระองค์นั้นไม่ได้ตาย ดังนั้นพระศพของพระเยซูนั้นถูกฝัง และนี่คือเป็นการยืนยันว่า ความตายของพระองค์นั้นเป็นความตายที่ได้ตายแบกบาปของเราทั้งหลายไว้บนตัวของพระองค์ แล้วพระองค์ก็สิ้นใจเพื่อพวกเราทั้งหลาย ความโศกเศร้าไม่ได้จบอยู่แค่นี้ เพราะว่าสิ่งอัศจรรย์นั้นได้เกิดขึ้น เมื่อพระเยซูได้เป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่สาม ความเศร้าโศกกลายเป็นความชื่นชมยินดี และเป็นโอกาสดีที่ตัวของโยเซฟเองได้มีโอกาสประกาศตัวเชื่อในพระเยซูองค์นั้น และเป็นพระเยซูที่เป็นพระเจ้าฟื้นคืนชีวิตแล้ว นะคะ หลังจากวันเพนทคอสต์ก็คือวันที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมาท่ามกลางสาวก ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์นั้น โยเซฟชาวอาริมาเธียคนนี้ก็เป็นหนึ่งในท่ามกลางเป็นพยานมากมายและก็กล้าหาญเป็นคนหนึ่งที่รักพระเจ้าและพร้อมที่จะแบ่งปันความมั่งมีของตนเองให้กับคนอื่น ท่านจะไม่เป็นสาวกแบบลับๆอีกต่อไป เพราะว่าท่านได้เปิดเผยเปิดเปิดเผยให้กับคนมากมายรู้ว่าท่านเป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าจริงๆ คำถามชวนคิดในวันนี้นะคะ พี่น้องมีอะไรไหมที่ทำให้เรารู้สึกอายหรือว่ากลัว ไม่กล้าที่จะประกาศตัวหรือว่าแสดงออกไปว่าเราเป็นคริสเตียนเป็นสาวกที่ติดตามพระเยซูคริสต์ เวลาที่เด็กๆไปโรงเรียนนะคะ พวกเขาจะยืนยันกับคุณครูว่าพวกเขาเป็นคริสเตียนและก็จะไม่ไหว้พระ นะ โดยเฉพาะโรงเรียนอนุบาลแม่สายก็จะมีกิจกรรม ไหว้พระเป็นประจำ เพราะว่า พวกเขาเคร่งในความเชื่อของพระพุทธเจ้า หรือว่าความเชื่อของคนพุทธมากเลย โดยเฉพาะมีวัดที่อยู่ติดใกล้ๆกับโรงเรียนด้วยนะคะ และเราซึ่งเป็นผู้เชื่อแล้วเราจะไม่ใส่ซองทำบุญสังฆทานหรือว่าทอดพระป่า ถ้ามีคนมาถามไถ่ถึงบ้านเราก็จะไม่ร่วมกับพวกเขา แล้วก็ยืนยันไปว่าเราเป็นคริสเตียนเป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูแล้ว และเราจะไม่ซื้อหวยเหมือนกับที่เราเคยทำตอนที่เรามีความเชื่อเป็นอย่างอื่น เพราะว่าเรานั้นสัตย์ซื่อในการงานตามกำลังและความสามารถที่พระเยซูได้ประทานให้กับพวกเรา ดังนั้นเราทำงานด้วยกำลังที่พระเจ้าประทานให้ ทำงานที่สัตย์ซื่อ และพระเจ้าจะอวยพระพรการงานเหล่านั้นของเรา และเราก็จะตัดเหล้าตัดบุหรี่ตัดการพนัน หรือเราไม่นอกใจคู่สมรสของเรา เพราะว่าชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงแล้ว เมื่อเรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าองค์นี้ และเราได้รับกำลังจากพระองค์สามารถเปลี่ยนแปลงใหม่ กลายเป็นคนใหม่ เพราะว่าเราไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วนะคะ คริสเตียนเราควรที่จะรับใช้พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ด้วยการมีท่าทีทางด้านความคิดของเรา ทัศนคติของเรา และมีการกระทำที่สำแดงว่าชีวิตของเรานั้นบริสุทธิ์ถวายเกียรติพระเจ้า พวกเราจะต้องอยู่ด้วยความกล้าหาญแล้วก็เสียสละในสิ่งที่เราสามารถสละได้ เพื่อเป็นการรับใช้พระเจ้า เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นที่เราทำออกไปจะไม่เปล่าประโยชน์นะคะ นี่คือสิ่งที่พระพระคำของพระเจ้าในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่ห้าสิบแปดได้สัญญาไว้ ให้เราที่จะกระตือรือร้น แล้วก็สำแดงชีวิตของเราเปิดเผยความเป็นสาวกที่ติดตามพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ ให้เราเรียนรู้ไปด้วยกัน และมีชีวิตที่เปลี่ยนใหม่เหมือนที่โยเซฟได้ทำและก็ความกล้าของท่านได้ทำให้เราได้เรียนรู้แม้แต่พระกิตติคุณทั้งสี่เล่มที่พูดถึงพระเยซูคริสต์นั้นก็ได้บันทึกเรื่องราวของโยเซฟไว้ด้วยนะคะ นี่เป็นสิ่งที่ดีมากเลย ให้เราที่จะ เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ พระเจ้าที่รักเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ การประกาศตัวของโยเซฟในวันนี้ ก็เป็นการบ่งบอกว่าท่านได้ยอมรับต่อหน้ามนุษย์ทุกคนว่าท่านเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ และนี่คือพระสัญญาของพระองค์เมื่อเรายอมรับคนอื่นต่อหน้ามนุษย์ยอมรับพระเยซูคริสต์ต่อหน้ามนุษย์ เราทุกคนก็จะได้รับ การยอมรับต่อพระพักตร์พระเจ้าพระบิดาบนแผ่นดินสวรรค์เจ้าของสวรรค์ด้วย ให้เราที่จะยืนหยัดในความเชื่อนี้ต่อไปในการติดตามพระเจ้า รับใช้พระเจ้าด้วยความขยันขันแข็งตลอดชีวิตของเรา นำลูกหลานของเรามาติดตามพระเจ้าและก็เชื่อมั่นในพระเยซูคริสต์เจ้าด้วย เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
เป็นเวลาที่มีค่า วันต่อวันกับพระเยซู ผู้ที่ข้ารักและเชิดชู ได้ใกล้ชิดและอธิษฐาน นมัสการพระองค์ เติมใจเต็มล้นด้วยพระคำ วันต่อวัน กับพระเยซูจิตใจรับการฟื้นฟู รับการเปลี่ยนแปลง เติบโตขึ้นในพระองค์ วันต่อวัน ทำตามพระทัยอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ ให้ทุกสิ่งที่ข้าทำถวายพระเกียรติ เป็นเวลาที่มีค่า วันต่อวันกับพระเยซู ผู้ที่ข้ารักและเชิดชู ได้ใกล้ชิดและอธิษฐาน นมัสการพระองค์ เติมใจเต็มล้นด้วยพระคำ วันต่อวัน กับพระเยซูจิตใจรับการฟื้นฟู รับการเปลี่ยนแปลง เติบโตขึ้นในพระองค์ วันต่อวัน ทำตามพระทัยอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ ให้ทุกสิ่งที่ข้าทำถวายพระเกียรติ วันต่อวัน กับพระเยซูจิตใจรับการฟื้นฟูรับการเปลี่ยนแปลง เติบโตขึ้นในพระองค์ วันต่อวัน ทำตามพระทัยอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ ให้ทุกสิ่งที่ข้าทำถวายพระเกียรติ วันเวลาที่เหลืออยู่ขออยู่เพื่อพระองค์ วันต่อวัน กับพระเยซู วันเวลาที่เหลืออยู่ ขออยู่เพื่อพระองค์ วันต่อวัน กับพระเยซู